สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ใครๆก็เข้าครัวกับผมเชฟโป้งกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เรายังคงอยู่ในเมนูซูเปอร์แซนด์วิชนะครับ เป็นมหกรรมแซนด์วิชเลยนะครับ วันนี้ที่ผมจะทำนะครับคือ จะเรียกมันว่าอะไรดีวะ ตั้งชื่อมันว่า Super Supreme Ham Cheese Sandwich ละกันนะครับผม ส่วนผสมตามนี้เลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมอย่างแรกนะครับ ขนมปังที่เราใช้นะครับเป็น oatmeal นะครับ oatmeal bread นะครับให้ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็ให้สีสันหน้าตาที่ดูดีอร่อยหอมนะครับ ที่ผมตั้งชื่อว่า Super Supreme Ham เนี่ยเพราะว่าเราใช้แฮม หลายตัวนะครับสามตัวด้วยกันเลยนะครับผมตัวแรกที่ผมจะใช้เนี่ยคือเอ่อ เป็น smoke pork loin นะครับหรือว่าเป็นสันนอกหมูรมควันนะครับ อีกตัวหนึ่งคือ pepper ham นะครับเป็น แฮม แฮมพริกไทยนะครับ อันนี้ให้กลิ่นหอมเป็นพริกไทยดำด้วยนะครับ หอมอร่อยมาก ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นปารีสแฮมนะครับ จริงหน้าตาก็จะดูคล้ายๆกัน แต่ว่าหมายถึงตัวปารีสกับ เจ้า pepper นะฮะ แต่ว่า กลิ่นและรสต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับอ่ะต่อมาผมมีไข่ต้มนะครับ อันนี้จะทำให้ได้คุณค่าเพิ่มขึ้นนะครับในแซนด์วิชตัวนี้นะครับสไลด์มาเป็นแผ่นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดลงให้สวยงาม ผมมีแตงกวาดอง slice มานะครับ มี caper มีบาร์บีคิวซอส มัสตาร์ดแบบ grain นะครับ มีเม็ดด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Mexican cheddar cheese นะครับ แล้วผมก็มีผักต่างๆนะครับ เป็นผักสลัดนะครับ พวก green oak red oak นะครับ ผัก iceberg นะครับ แล้วก็หัวหอมสด slice นะครับ ง่ายมากคุณผู้ชมเริ่มเลยครับ เราจะทำง่ายๆนะครับ เตรียมขนมปังโดยการ toast มันบนกระทะเลยนะฮะ ถ้าคุณแม่บ้านท่านไหนไม่มีเครื่อง toast ขนมปังเตาเล็กๆนะฮะ หรือว่าเตาอบนะฮะ ไม่ต้องสนใจ ผมลงกระทะเลยง่ายๆ ยิ่งได้เป็นเทฟลอนนะ สบายมากคุณผู้ชม ผมจะ ให้มันได้สีนะครับ ตอนหน้าไปกับกระทะเนี่ย ให้มันแบบเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นมาหน่อยสวยๆ นอกจากที่จะได้สีได้กลิ่น ที่หอมแล้วก็สีที่สวยงามแล้วนะครับมันยังได้เขาเรียกว่า texture หรือว่ารสสัมผัสที่แบบมันจะกรุบๆนิดนึงนะฮะ เปลือกมันจะเป็นแบบ เอ่อเป็นเป็นเป็น soft shell crust หน่อยอ่ะ มันจะแบบ เคาะดูแล้วมันจะดังก้องก้องก้องนิดนึงนะครับ ผมทำให้แซนด์วิชของเราเนี่ยได้ รสสัมผัสที่ดีด้วยนะครับ ผมทำอย่างเงี้ยสองด้านนะครับ เดี๋ยวพอมันได้ที่แล้วเราเอามาประกอบกันเลยคุณผู้ชม โอเคครับขนมปังได้แล้วเรียบร้อยนะครับเป็น soft shell ก็ครับกรึบๆข้างนอกข้างในยังนุ่มอยู่นะครับได้เวลาประกอบกันแล้วนะครับผมจะเริ่มด้วยการ ทา มัสตาร์ดนะครับ มัสตาร์ดนี่แหละทาลงไปข้างล่างสุด เลยนะครับ โอเค โอเคครับหลังจากนั้นผมก็จะ ทยอยลง พวก แฮมต่างๆลงไปอันนี้ผมจะ ใช้วิธีห่อห่อม้วนๆมัน นะครับ ให้มันดูสะเบิ่มยิ่งใหญ่ เรียงตามยาวดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเรา ผ่าครึ่งแล้วมันจะได้ แบ่งได้ลงตัวด้วยคุณผู้ชม ก็ม้วนไปเลยคุณผู้ชมง่ายๆโอเคประมาณนี้ โอเคครับ ทีนี้ ผมจะลง ชีส ลงไปเลย นะครับระวังมันจะล้นมากนะคุณผู้ชมทีนี้แล้วผมก็ คุณผู้ชมจะเอาไปอบอ่าให้มันละลายก็ได้นะแต่ว่าผมมี burner ผมก็ใช้ burner burn มันเลย ให้มันละลาย ให้ให้มันละลายเยิ้มๆนะหอมและได้สีด้วยคุณผู้ชม ฟึบพอจบ ทีนี้ ขั้นต่อไปเราก็จะลงที่เหลือนะครับมีไข่ จะลงไข่ ยังก่อนผมยังไม่ลงไข่เลยครับผมเปลี่ยนใจผมลงทยอยลงผัก จะลง หอมใหญ่ สองแผ่น นะครับ ลง ไอซ์เบิร์ก เอาตรงที่เป็นแผ่นๆมาคลี่ลงไปเลยคุณผู้ชม ครับ โอเคได้เวลาของไข่แล้วอันนี้เราสไลด์ มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ให้อุดมไปด้วย คุณค่าทางอาหาร ฟึบลงไป นะครับหลังจากนั้น จะลงแตงกวาดอง สักสามชิ้น นะครับ เหลือ capers เราก็ลงไป นิดหน่อย นะ caper นี่จริงๆจะโรยลงจานด้วยก็ได้แต่ว่าผมเอาตรงตัวมันเลย ทีนี้ ผมทา ซอสบาร์บีคิวนะครับ ด้านบนให้มันมีทั้งซอสบาร์บีคิวทั้งมัสตาร์ดนะมีกลิ่นมีรสชาติที่ โอ้ สุโคย โปะลงไปดื้อๆเลยคุณผู้ชม โอเค นี้เวลาเราจะเสิร์ฟฮะเราก็ปัก ปักมันหน่อยก็ได้ นะครับ ปักลงไป โอเค รู้แล้วคุณผู้ชม ผมจะหั่นครึ่งมันหน่อยดีกว่ามันจะได้แบบทานง่ายนิดนึงนะครับขออนุญาต ฟึบ นี่คุณผู้ชมนี่คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้อง เสียบไม้จิ้มฟันไว้เห็นไหม โอเคน่ากินมากเลยคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อย Super Supreme Ham Cheese Sandwich นะครับเดี๋ยวเราจะแต่งจานนิดนึง โอเคครับผมจะแต่ง ให้ได้สีได้กลิ่นปาปริก้านิดนึง ครับ นี่ผมแต่งเพิ่มเติมด้วย caper ครับใครชอบก็ หยิบ caper ทานเพิ่มได้นะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยครับ Super Supreme Ham Cheese Sandwich Voila.